ค่ะคนน้ำพอง Channel ยังอยู่ตลาดชะอำคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ตลาดสิเป็นโซนเด้อค่ะโซนนี้สิเป็นอาหารสดอาหารทะเลค่ะส่วนมากสิเป็นของชาวบ้านค่ะพี่น้องค่ะของชาวบ้านที่เอาเรือออกหาเองค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้โซนอาหารสดโซนอาหารทะเลค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปย่างเลาะเบิ้งค่ะพี่น้องว่าไปย่างเลาะเบิ้งอาหารสดอาหารทะเล ยังอยู่ตลาดชะอำคือเก่าเด้อค่ะเด้อยังอยู่ตลาดชะอำคือเก่า บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง จะเป็นโซนอาหารทะเลอาหารสด ตัวละปลากระพง อันนี้เขาเรียกปลาอะไรคะนี่
ปลาสากค่ะ
โอ้ปลา
น้ำดอกไม้น้ำดอกไม้
ปลาอย่าง ปลาทะเลค่ะพี่น้องปลาทะเล
พี่เอาเขาไว้ใส่รถเลยใช่ไหมพ่อ
ส่วนมากจะเป็นไอของชาวบ้านค่ะพี่น้องเป็นของชาวบ้านใช้เรือน้อยออกหา เป็นโซนอาหารสดครับ คนน้ำพองพาพี่น้องยังรอโซนอาหารสด กุ้ง ใจยัวยัวอยู่คน กุ้งสดกุ้งสด
ตัวใหญ่ๆเลยจ้า 35ได้นะ
บรรยากาศ อันนี้จะเป็นปลาแห้ง อันนี้เขาเรียกปลาอะไรกันนี่
ปลาเก๋าจ้า
โอ้
ปลาเก๋าปลาเก๋า
ปลาเก๋าปลาเก๋าปลาเก๋าอู้ปลาหยังดอก <laughs> กับบรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนมากจะเป็นปลาเรือของชาวบ้านค่ะพี่น้องเรือน้อยชาวบ้านออกหา
ปลาเก๋าจ้าอันนี้ปลากระพง
เดี๋ยวแล้ว5 โล กล่องละ100 บาท
เคยได้ปลาตัวดิ
สะออนพี่น้อง สะออนอาหารทะเลสด บรรยากาศคนน้ำพองพาพี่น้องย่างเลาะอยู่โซนอาหารทะเลสดค่ะมื้อนี้ ปลาหมึกปลาหมึก
อื่นก่อนเดี๋ยวมาเอา
หมึกล้วนๆเลย200ปลาหมึกสดค่ะพี่น้อง กำลังลำเลียงมาอยู่
ได้นะคะ
อันนี้เขาแกะให้พร้อมบ่จ้านี่แกะ
แกะให้ค่ะ
ให้พร้อมค่ะพี่น้องแกะตาให้พร้อม บรรยากาศยามมื้อเช้า พี่น้องอยู่ย่างอยู่โซนอาหารทะเลสดค่ะมื้อนี้ค่ะทะเลสดทะเลแห้งย่างมาหมดมื้อนี้ นี่สิเป็นโซนส่วนมากสิเป็นพวกไอ้ของชาวบ้านออกเรือน้อยค่ะพี่น้อง บางคนก็เจ้าก็ไปรับมาบางคนก็เจ้าก็ไปหาเอง
เอาไม่ได้ ไม่มีอยู่จ้ะ
แกะตาให้พร้อมบอกค่ะ
ตอกหนังค่ะ ถึงเลยจ้า
สวย
คุณยาย เอาค่ะเอาค่ะเอาไงก็เอา 2 4ได้ เอาได้ปะล่ะ ใครดี2 โลนะ เอาดองเอาเปล่าอะ
สดสดเลยค่ะ
ยิ่งจะเอานั้นเขายืนอยู่ไง
แผงนี่สิเป็นกุ้งบาดนี้ โอ้พี่น้องเอ้ยสะออน สะออนอาหารทะเลสด ถูกๆค่ะพี่น้องค่ะโตบักใหญ่เลยเด้ โตบักใหญ่โล200โตกุ้ง โตใหญ่ค่ะ
โหอยู่
แบบนี้ที่มันไข่ปลาบาดนี้
อุ้ยแม่งวิ่งผ่านเลยวันเนี้ย
แมงดา
โล7ครับ
ถอดเก็บก็ถอดถอดน้ำกับว่าท่าน บรรยากาศ อยู่โซนตลาด อยู่โซนตลาดเช้าของชะอำค่ะอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพอง Channel เดี๋ยวสิพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ